น้อยแตกท้องเถื่อ
สวัสดีค่ะ
มาเลย
มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำกล้วยน้ำยายอ้วนนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยไปแซ่บๆให้พี่น้องบ่มาน้ำลายไหลไปไปเบิ่งกันว่ามันสิแซ่บบ่เขาตำยายอ้วนเลยน้ำลายไหลแล้ว
โอ้ได้ใหญ่
จะฮ้อนเลยนะโคกสิแตก
เนาะมันเป็นแต่แสบแท้โอ้
โอ้โหโอ้เป็นตาเพชรจ้ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะปัญหาโคกเพิ่นแตกนี่
แต่ก็ซื้อ
<laughs> เจ้าของบ้านบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
เจ้าของบ้านบ่อยู่
มีแต่ไทแขกอืมเป็นไง
มาชิมดูสิอร่อยไหม
ไสนัวอยู่บ่เอาซิมเบิ่งตา
อย่าอายนะยาย
โพด เอฟ ซี ยายอ้วนพี่น้องขอซิมแหน่เพิ่นว่า
เอาซิมแน่เพื่อ เอฟซี
ผู้ปรุงกับปรุงผู้ซิมกับซิม
เขาว่า คันกินแล้วบ่ไอเป็นหยังเขาว่าฮะ
ไม่บอก
<laughs> จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้ำลายไหลยายอ้วน
แซ่บ
มา
อืม
อ่ะมีก้อนกอกสอง
โพด
โอ้
ซิมอีหยังคือซิมหลายเทื่อแถมแนวนั้นมันก็อิ่มมาโหลดแล้วเนาะ
กินก็จะเบิด
อืมแซ่บเบิ่ง
ซิมคำใหญ่ยังพี่น้องเอ้ยโพดอืมแซ่บคักบ่ยายตำกล้วยยั่วๆจ้า
อุ้ ยเต็มโคก
ปูนปูน
อืม มื้อนี้เราใส่หมกเฟืองนี่จ้ะพี่น้องเราก็ใส่หมกเฟืองนี่ดีกว่ามันจะแซ่บเนาะแม่นบ่
อืมแม่นอยู่
หมกเฟืองนี่น้ำลายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
สมแซ่บพี่น้อง
ผักเขาก็มีหลายอย่างเนาะสาวเพ็ญศรีเนาะ
มาแม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เดียน
มื้อนี้เราก็สิพาพี่น้องมากินใบมะนาวแล้วก็มีใบมะยมเด้อจ้าที่ขาดบ่ได้ก็คือใบมะละกอพี่น้องใส่ละกันไปทางไหนแล้วอุ้ยที่กะวันนี้เรามักที่สุดเลยจ้ะ
อืม นี่กัน
หอมห่วยห่วย
หอมห่วยๆพี่น้อง
ผู้มักกินกับข้าวเด้อพี่น้องนี่ตำกล้วยตะนี่นี่
คือที่กับเขาคือ
อุ้ยเต็มพะเขา
แม่อีหยังผู้เฒ่านี่ก็ได้พาก็อยากกินแตะสมพี่น้อง
บ่ได้เฒ่าเด้อพี่น้อง
เอาแม่นบ่
ผมของหนุ่ม
มีมีผู้บ่เฒ่าผู้หนึงเด้อพี่น้องเนี่ย
ว่าเขาเบิดบ่ได้
เยอะแยะเลยค่ะ มากินเลยค่ะ
ของเฮียนไม่อยู่
เห็นไป
มามาพี่น้อง
มันแซ่บ
อืม
มันเริ่มมันเริ่มสิไปได้ลำไยอ้วน
เบิ่งพุ่น อุ้ย
อู้ ยเนาะ
อืม
เป็นแต่แสบจ้ะ
อืม
อื
อื
ม
ม
อืมแซ่บ
อืมน้ำลายไหลสีขึ้นไปนี่สีขึ้นมุกกินให้เอาเข้าปากเจ้าของพี่น้องเอ้ยพุ่น
น้ำลาย
อืม
ยายเขาบอกว่าบ่กินกินตำก้อยบ่ไอเป็นหยังก่อนเขาว่า
เป็นปอบ
เป็นปอบ ไอแล้วบ่
ไอแล้ว
พุ่นกินของกะเพราเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
แซ่บหลายเนาะ
แซ่บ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 